อ่ะเธอมาดู อันดับแรกก็คือตัวหม้อแปลง หม้อแปลงจะมีสองฝั่งนะครับถ้าฝั่งที่เข้า สองร้อยยี่สิบเนี่ยมันจะเป็นฝั่งปลั๊ก สองร้อยยี่สิบเนี่ยเราเรียกว่าฝั่ง primary นะครับแล้วออกมาฝั่งนี้เราเรียกว่า secondary ฝั่งนี้ฝั่งที่เราจะใช้งานมันเนี่ย อันเนี้ย จะออกมาประมาณ อันนี้เขาเสียบสิบสองโวลต์ใช่ไหม เขาก็จะอาจจะออกแรงดันก็ออกประมาณสิบ อ่าสิบสอง ก็ได้ สิบแปดก็ได้นะ แล้วแต่เราแล้วแต่เขาต้องการ กี่โวลต์ อยู่ที่จำนวนรอบที่เขาพันตรงนี้ ฝั่ง secondary นะครับ นี่ถ้าเราต้องการเก้าโวลต์ไฟตรงนี้จะออกมาสิบสองโวลต์ ถ้าเราต้องการ อ่าสิบสองโวลต์ หรือแล้วเราต้องการห้าโวลต์ก็ต้องใช้ประมาณเก้าโวลต์ฝั่ง secondary นะครับทำไมเป็นเช่นนั้นเธอเรียนมาแล้วมันมีสูตรคำนวณใช่ไหม นี้พอไฟออกมาปั๊บเนี่ยหลังจากที่มันออกมาสองเส้นตรงนี้ อ่าเราก็ต้องพลิกอย่างนี้นะครับพลิก อันนี้ C เขาต่อคอมไปแล้วแต่ว่า C หรือ capacitor เนี่ยเราจะต้องรู้ว่ามันเป็น C แบบมีขั้วนะครับ C แบบมีขั้ว อันเนี้ยถ้ามันเห็นที่เป็นเครื่องหมายลบๆอย่างเงี้ย ซีกนี้เราเรียกว่าขั้วลบ ฝั่งนี้มันจะระบุไม่ระบุขั้วแต่ว่าเมื่อฝั่งนี้เป็นลบแล้วฝั่งนี้ต้องเป็นอะไร
บวก
เป็นบวกโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้คือ capacitor ทำหน้าที่อะไรในวงจร rectifier ในวงจร แปลง ทำหน้าที่ในการ ทำให้ จำไม่ได้เหรอคลื่นที่มี C กับไม่มี C อ่ะคลื่นเป็นยังไงครับ มันจะต่างกันใช่ปะ มันจะทำให้ รูปคลื่นต่างกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้คือไดโอดไดโอดเราเนี่ย จะมีจะมีแบบขีดขีดใช่ป่ะ แบบขีด ฟังขีดเนี่ยมันให้เธอจำอย่างนี้ ฟังขีดเนี่ยให้เสมือนเป็นแบบนี้เลยครับ เหมือนขีดตัวนี้เลย มันขีดตัวนี้เลย นะ เพราะฉะนั้น โดยสัญลักษณ์ของไดโอดแล้วเนี่ย สัญลักษณ์ไดโอดเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นอาโนดฝั่งนี้จะเป็นคาโทด แสดงว่าฝั่งที่ขีดขีดเนี่ย ฝั่งที่ขีดคือฝั่งไหน ฝั่งคาโทด คาโทดต้องการไฟอะไรไฟลบอาโนดต้องการไฟอะไรไฟบวก โอเคนะอันนี้คือหลักการทั่วไปทีนี้เวลาเราจะต่อ ในวงจรเรา ถ้าเป็น half wave มันจะต้องมี center tap เอ๊ะมันจะต้องมีอ่า full wave แบบมี center tap half wave ไม่ต้องมีนะครับผ่านออกมาจากหม้อแปลงสองเส้นนี้ปั๊บเนี่ยสมมุตินะครับจะวาดให้ให้เธอดูด้วย นะครับ หม้อแปลงมันจะมี แบบนี้นะ แล้วก็ออกมา แบบนี้ อ่า เสร็จแล้วถ้าเราต่อ C ฝั่งนี้ต้องเป็นฝั่งอะไรครับ บวกฝั่งนี้ต้องเป็นฝั่ง ลบ นะ C นะครับ แล้วก็ถึงต่อต่อไป เพราะนั้นเวลาเราต่อ เราก็ต้องต่อยังไงครับ อ่าถ้ามันออกมาสองเส้นแล้วเราก็เอาไดโอดเนี่ยวางอย่างนี้เลย แล้วต่อเข้ากับสายข้างใดข้างหนึ่งนะครับเพราะเป็นไฟสลับมันสลับได้ไม่เป็นไร เสร็จแล้วฝั่งนี้ก็ถึงค่อยเอา C มา ต่อแต่ว่าไฟบวกต้องอยู่ด้าน บนอย่างนี้นะครับเนี่ยต้องต่ออย่างนี้ ลบต้องอยู่ด้าน ล่าง นะครับ อันเนี้ย พอหลังจากนี้เราต่อไปใช้งานได้ยังครับฝั่งนี้ก็เป็นเป็นออกไปใช้งานได้ละ ถ้าอย่างเงี้ยถูกต้องเรียกว่า half wave ครึ่งคลื่น รูปคลื่นที่จะได้จะเป็นยังไง รูปคลื่นที่มันจะได้
เป็นคลื่น
อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ แบบไม่ใส่ C ใช่ป่ะ อันนี้แบบไม่ใส่ C แบบไม่มี C แต่ถ้ามี C ล่ะจะเป็นยังไง
อยู่ข้างบนโดด
ถ้ามี C นะ มันก็จะออก
ลอย
วืบ
แบบที่มีคนทำ
วืบอ่ามันจะประมาณนี้ อันนี้แบบมี C
ไม่ใช่ไง
แบบมี C ก็ใส่ C เข้าไปใส่ให้มันถูกขั้วนะครับถ้าผิดขั้วเป็นไงครับ
โอ้
C มันระเบิดเลยตุ่มเลย เห็นไหม ผิดขั้วนี่ไม่ได้นะ C อันเนี้ยคือ half wave ต่อได้เขียนวงจรได้ วางอุปกรณ์ถูก เขียนรูปคลื่นได้ แค่นี้ก่อน นะครับ อันนี้คืออะไรครับ half wave